สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าประสบการณ์การลดน้ำหนักให้ฟังนิดนึงนะคะ จากเดิมที่ดิฉันเนี่ยเคยน้ำหนัก 68 กิโลนะคะ ขึ้นไปถึง 68 กิโล ตอนนี้เหลือ 56 กิโลค่ะ เย้ทำได้แล้วนะคะ จากประสบการณ์คือเราจะต้องรู้จักตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องจริงจัง รู้ว่ารู้จักตัวเองก็คือรู้นิสัยการกินของเราเป็นยังไง แล้วเราชอบออกกำลังกายหรือเปล่านะคะ คือแบ่งเป็น4ช่วงค่ะ คือช่วงแรกก็คือช่วงของการลองผิดลองถูกนะคะ2ก็คือช่วงศึกษาข้อมูลจริงจัง 3ก็คือช่วงที่เห็นผลนะคะ ช่วงแรกเนี่ย1อาทิตย์ค่ะ ช่วงแรกเนี่ยคือเหมือนกับว่าตั้งใจละฉันจะลดน้ำหนัก คือมองดูตัวเองในกระจกก็ คือคนไม่สวยอยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่สวยใหญ่เลยอะไรเงี้ย ก็ต้องมามองตัวเองถูกไหมคะ แล้วก็คือไปเดทกับผู้ทีไรก็โดนเททุกทีอะไรเงี้ย เราก็มาค้นตัวมาสังเกตดูว่าเอ๊ะเราชอบคนแบบไหน เราอยากจะได้คนแบบไหนมาใช้ชีวิตในกับเราถูกไหมคะ ก็เหมือนกับบอกคือทุกคนนะคะ ก็ชอบคนที่หน้าตาดีสุขภาพดีรูปร่างดีถูกไหมคะ ก็ทีนี้เราก็มามองย้อนว่าเอ๊ะแล้วเขาก็คงจะต้องมองที่ผู้หญิงที่หน้าตาดีสุขภาพดี เราก็รูปร่างดีถูกไหมคะ คือเราหน้าตาไม่ดี เราก็รูปร่างดีเราก็ยังมีโอกาสถูกไหมคะ ค่ะ ก็จะเป็นช่วงแรกก็คือเริ่มมองรู้จักตัวเองเริ่มแล้วตั้งใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเพื่อนแนะนำค่ะว่าลองกินอะโวคาโดกับไข่ต้มสิอะไรเงี้ย เราก็ลองค่ะ กินอะโวคาโดไข่ต้มบรอกโคลีต้ม ถั่วต้มสลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ1อาทิตย์1อาทิตย์ก็เอ๊ะแล้วก็กลับมา คิดว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าว่ามันควรจะมีวิธีการที่ดีแล้วลดน้ำหนักได้เห็นผล โดยที่สุขภาพดีด้วยอะเนาะ ก็เลยไปลอง ค้นหาใน Google ดูค่ะ แบบลดน้ำหนักอย่างไร ลดน้ำหนักอย่างไรไม่โยโย่อะไรก็ว่าไปถูกไหมคะ เพื่อนอีกคนก็แนะนำว่าแตงทำไมไม่ลองทำ IF ดูล่ะ เราก็IF มันคืออะไรวะ ก็ไปศึกษาดูใช่ไหมคะ ไปศึกษาดูใน YouTube ก็ปรากฏว่าไปเจอYouTube ของ ดร.สเตนเอกเบิร์กนะคะ ดร.สเตนเอกเบิร์กเป็นดร. holistic นะคะ เขาเป็นคนสวีเดนแล้วก็อยู่อเมริกา คือไม่ได้มีส่วนเสียอะไรกับ ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับดร.คนนี้ แต่ว่าชอบวิธีการที่เขาแนะนำ คือเหมือนกับว่าเขารักษาคนไข้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ดีมากเลยแล้วเราก็ทำตามเขามาแล้วมันได้ผลไงนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือของดร.ท็อปที่เมืองไทยก็คือดร.ท็อป Channel นะคะคือคุณหมอเขาจะแนะนำดีมากแล้วก็เขาก็มีโค้ชอะไร ลดน้ำหนักอะไรต่างๆมากมายนี่ก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับเขาหรอกนะคะแต่อยากให้ทุกคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักได้ศึกษาข้อมูลจริงจังแล้วก็ เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกก็คือมันจะมีช่วงลองผิดลองถูกใช่ไหมคะเราก็ลองไปหมดแหละ ถูกไหมคือ ดร.สเตนเอกเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นหมอ holistic ก็ไปค้นมาให้แล้วแหละว่าหมอ holistic คืออะไรหมอ holistic คือหมอที่รักษาแบบองค์รวมคือหมายถึงว่าส่งเสริมสุขสร้างเสริมสุขภาพรักษาสุขภาพทั้งทางร่างกายทั้งจิตใจจิตวิญญาณอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้ เราก็เลยเอาตัดสินใจทำตามคำแนะนำเราก็ทำตามคำแนะนำของเขานั่นแหละค่ะช่วง หลังจากอาทิตย์ลองผิดลองถูกไปแล้วก็จะเป็นช่วงที่ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ทำจริงจังแล้วก็ทำตามดร.เอกเบิร์กแนะนำนะคะก็คือทำ IF ถูกไหมคะ IF ที่แบบถูกวิธีก็คือเขาก็จะมีแนะนำว่าทำที่ถูกวิธีควรจะเป็นยังไงถูกไหมคะดิฉันเริ่มจาก 16/8 1 อาทิตย์1อาทิตย์นะคะ 18/6 1อีกอาทิตย์หนึ่งถัดมา 20/6 ก็เป็นอาทิตย์ที่3ทีนี้ก็ พอช่วง3อาทิตย์ผ่านไปเราก็เริ่มเห็นผลคือก็เป็นช่วงที่เริ่มเห็นผลถูกไหมคะช่วงเริ่มเห็นผลเนี่ย พอเราเริ่มเห็นผลแล้วเราก็มีกำลังใจเราก็ทำอุ้ยมันทำได้ว่ะมันจริงอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยทำสลับกันมาสลับ16ก็เป็น16 2อาทิตย์10 10 16/8ขอโทษที 16/8 2อาทิตย์ 18/6 2อาทิตย์แล้วก็ 20/4เนี่ย2อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะสลับกันอยู่ช่วง3เดือนแรกนะคะจะทำแบบเคร่งครัดมากแล้วดิฉันก็ ทำแบบเคร่งครัดมากนะคะคือหลักการก็คือ ควบคุมอาหารโดยที่เราต้องควบคุมอาหารให้ได้อย่างน้อย16ชั่วโมงในช่วง16ชั่วโมงเนี้ยก็ดื่มน้ำได้กินกาแฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กินอาหารแค่2มื้อกินอาหารแค่2มื้อคือกินให้อิ่มนะแต่ละมื้อต้องกินให้อิ่มค่ะเพราะไม่งั้นเราจะหิวไงเราจะโหยร่างกายเราจะโหยเพราะฉะนั้นช่วง2มื้อเนี่ยเราต้องกินให้อิ่ม แล้วก็ลดอาหารประเภทแป้งนะคะคือไม่กินข้าวไม่กินเส้นแล้วก็ไม่กินมันอะไรพวกนี้ค่ะงดไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่กินหวานคือพวก น้ำอัดลมหรืออะไรเงี้ยคือไม่กินเลยนะคะไม่กินหวานไม่กินน้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะคือทำอย่างเคร่งอยู่เนี่ยประมาณ3เดือนนะคะแล้วก็โดยการ กินผักใบเขียวมากขึ้น กินเนื้อมากขึ้น กินปลามากขึ้นนะคะ กินไก่มากขึ้น คือแต่ว่าต้องเป็น ที่เป็นเหมือนเราทำเอง เราซื้อแบบอาหารสดแล้วมาทำเองนะคะ เราก็กลายเป็นคนที่ขยันทำอาหารมากขึ้น จากเดิมที่เราเป็นคนที่เห็นมาม่าอยู่ในเห็นมาม่าแล้วก็มาม่ามั่งลูกชิ้นมั่งใส่ไข่ใส่ผักอะไรเงี้ย มันคือแต่ว่าหลังจากที่ตั้งใจลดความอ้วนแบบเราก็ทำ IF เนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เปลี่ยนนิสัยได้ด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนนิสัยที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ3 เดือนก็อย่างเขาเรียกว่าอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็โดยการควบคู่กับการเดินออกกำลังกายนะคะที่ฉันเดินออกกำลังกายทุกวันในช่วงระยะเวลา3 เดือนนี้อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่เคร่งครัดขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์คร่าวๆ ใครอยากจะไปทำดูก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมีรูปให้ดู แต่ละช่วงเวลานะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่กำลังลดความอ้วนนะคะแล้วอยากลดน้ำหนักอะไรเงี้ย คนไม่สวยอ่ะมันต้นทุนแพงเนาะ มันต้องแบบว่ามีต้นทุนเครื่องแต่งตัวต้องต้นทุนเครื่องแต่งหน้าอะไรสารพัดไปหมดนะคะ แต่สำหรับคนที่หน้าสวยอยู่แล้ว แล้วมีปัญหาแค่สุขภาพมีปัญหาแค่น้ำหนักตัวแค่นั้นเองอ่ะ อีกนิดเดียวก็สวยสุขภาพดีแล้ว ขอเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกคน สวยและสุขภาพดีค่ะ